กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาพบกับช่องสาวครูบ้านนา มื้อนี้สาวครูก็มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ ทะเลบางขุนเทียน สาวครูก็ได้มาเช่าจักรยานเนาะพี่น้องเนาะ คันละ 40 บาท ไปพี่น้องไปนำกันเฮา เมื่อเฮามาฮอดพี่น้อง เฮาก็ถีบบ่ขึ้น เฮาก็ถีบบ่ขึ้น เฮาก็ได้จูงเด้อ แบบนี้ได้ เฮาก็ได้จูงเด้อพี่น้องเด้อ ไป ก็มีผู้คนเด้อพี่น้อง เพิ่นก็มาถ่ายรูป มาขี่จักรยานคือกันกับเฮา ป๊าด แต่ว่าถ้าเป็นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นบอกว่าคนหลายหลาย แต่อันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮือกะ <laughs> แตก เฮือกะแตน พี่น้อง ภาพบรรยากาศก็งามงาม เฮ้ พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นบอกว่าไปประมาณ 4 มาก็ 4 สะพานก็สิประมาณ 8 นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ สาวครูน่ะหลง ขับรถคนละเลน ลืมว่าเบื้องนี้เพิ่นขับรถฝั่งซ้าย ขี่รถถีบก็ยังหลง เอ้ย เอ้ย ตัวพี่น้อง ภาพธรรมชาติเห็นบ่ ขี่รถถีบพี่น้อง เอ้ย ไปเฮา ไปนำสาวครูเด้อพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้คนบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่หลายก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อาจสิพาพี่น้องลายตาแหน่เด้อหน่อยหนึ่งเด้อ กะเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบทางคล้ายๆ คือแบบว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นทางปูเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหากกะถ้าแม่นย่างก็พอย่างอยู่ คันบ่เมื่อย <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็เป็นทางไปแบบว่า เพิ่นก็เฮ็ดทางอันไปเรื่อยๆ จนไปฮอดทะเลพู้นแหละพี่น้อง ว้าว แต่ว่าก็มีหลายราคาเด้อพี่น้องเด้อ มีหลายราคาที่แบบว่าเพิ่นนั่นให้เช่า บ่ว่าสิเป็นรถถีบ รถถีบไฟฟ้านะพี่น้อง รถจักรยานไฟฟ้า อุ้ย เอิ้นว่าจักรยานไฟฟ้า <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเรื่อยๆ ฟูนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เส้นทางก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง โต เฮ้ย เพิ่นก็มีร้านน้ำดื่มเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไปก็ โต เย็นพี่น้อง เย็นแต่ว่าก็เป็น เค็มๆหน่อยหนึ่งเค็มคือแบบน้ำทะเลนั่นแหละ คล้ายๆคือกันกับสาวคูไปจันทน์เนาะ อันนี้ใกล้ๆกรุงเทพพี่น้อง ถ้าไผมีเวลาว่างวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือว่าเป็นมื้อวันพัก พาครอบครัวหรือว่าพาอันนี้ เนาะพี่น้อง มาชมบรรยากาศ ใกล้กรุงเทพ <laughs> ขี่รถจักรขี่รถถีบ แต่ว่าถ้าเป็นขี่รถถีบก็ แล้วแต่เนาะ <laughs> อุโมงค์แม่น้ำ อุโมงค์มันไม้ มาก็สิได้ยินแบบว่านกหนูปูปีกพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าก็มากับผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้า เฮาก็ถีบรถไปเรื่อยๆเฮาก็ได้ จ้ะ ม่วนเฉยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปิดประมาณ จักเท่าใดสาวครูลืมเบิ่งแต่สาวครูไปทางนอกก่อนสาวครูสิถ่ายให้เบิ่งลืมคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ถีบจนไปแข่งปั่นเนาะ เพิ่นก็สร้างรายรับให้แก่ผู้ที่มาประกอบการเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อรถถีบมาแล้วก็ให้คนเช่า <laughs> คันละ40 บาท บัดนี้ก็นอกจากหั้นก็มีร้านค้าเนาะพี่น้อง ที่แบบว่าเพิ่นขายนอกขายน้ำมันนี่พี่น้องเขาเอิ้นว่าอัน สร้างรายได้ให้แก่ ประชาชนที่อยู่ในบริเวณแถวนี้แหละ เริ่มเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าทางโค้งว่ะ มาเที่ยวนำสาวครูเด้อพี่น้องเด้อ พาถีบรถ เพิ่นเลี้ยงหยังเด้เนาะพี่น้อง เลี้ยงกุ้งบ่หรือเลี้ยงปลา ถือไปถือมากะ คนบ่หลาย คนบ่หลายก็ดีแนวหนึ่งเนาะ มันก็เฮ็ดให้เราสบาย แต่ว่ามาก็วังเวง ทางในเพิ่นก็มีหาดนะพี่น้อง อ้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปั่นขึ้นเทิงเป็นอะไร วิทย์อยู่บ่วิทย์อยู่บ่วิทย์อยู่บ่ บ่วิทย์พี่น้องเอ้ย <sighs> ครัวใหม่ ครัวใหม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดินทางกลาง <sighs> โอ้เพิ่นก็มีกล้องวงจรอีกเด้พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่เด้พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง คะแนนไผมักอันสิเอิ้นว่ามักหยังมักธรรมชาติ โอ้ นี่พี่น้อง นี่ ป่าชายเลนบางขุนเทียน บ่ฮู้ว่ายามฝนแห้งๆน้ำท่วมบ่เนาะพี่น้องเนาะแถวนี้ แต่ก็คือสิบ่ส่งดอก ตามแต่เก่าเพิ่นว่าว่าจักรยานสีแดง แต่สาวกูมาในจักรยานสีเขียว เข้ามาทางในเพิ่นก็มีร้านขายเครื่องพี่น้อง โอ้ มาฮอดนี้ก็ สิประมาณนี้แหละพี่น้องน้ำไหล ผ่านหลายปล่องว้ายจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศหน่อยหนึ่งก่อน สาวครูขี่รถจนหอบพี่น้องเอ้ย นี่ ไปต่อเฮา มานี่ แต่เพิ่นก็บอกว่าทางชำรุดพี่น้อง นี่ออกไปได้บ่บุ สะพานคลองโลง มาฮอดนี้ก็ โอ้ ก็เสียวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนื่องจากว่า จูงรถถีบ เพิ่นก็มีรถจักรเกียมมาถ่าพี่น้อง เฮาก็จูงเนาะเฮาก็ได้ เฮาก็ย้านเนาะ แต่ว่าทางก็ดีอยู่ดอก ถีบก่อนพี่น้องวันนี้ ถีบถีบ เฮ้ยผักตำลึง ขึ้นหนากันเลย ตำลึงตำนิน หาปลาพี่น้อง ธรรมชาติธรรมชาติ
อ้าวชิดซ้ายให้คนแซงไป ชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้ายลูก มีคนอยู่ข้างหลัง ชิดซ้ายไว้ นี่ไงป่าชายเลน เอา เข้าไปจอดรถ
<laughs> นี่พี่น้อง ทำมาหอดทางก็จะประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเอิ่นว่า พ่อมาอยู่พี่น้องเอ้ย